เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Shadowgun นั่นเองนะครับเป็นเกมของค่าย Mass Finger นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมของ mobile นั่นเองนะครับก็จะมี DLC กับมันด้วยนะฮะก็คือ The Leftover นะฮะถ้าเกิดเราเล่น Original แบบเนื้อเรื่องหลักของมันจบแล้วนะเราก็จะมาเล่น The Leftover กันนะฮะไปลุยกันเลย New Game yeah normal นะฮะเมื่อกี้ผมผิดพลาดครับเกิดการผิดพลาดนะฮะในปี 2350 นะฮะ Intergalactic Corporation ได้มีการเปิดตัวใหม่นะก็คือ Viking War นะในการวางแผนของเขาร่วมกับ International Positive อะไรรอๆเนี่ยนะฮะคือ 75% เนี่ยก็รู้นะเกี่ยวกับ Galactic พวก Bounty Hunter ก็ โอ้โห ไม่ทัน แล้วก็ Soldier of Operation in the Shadow เนี่ยเขาเรียกว่า Shadow กลุ่ม Shadow Gun นะฮะ The Look Mercury Class นะ โอ้โห ฉากอลังเหมือนกันแหละ Owner John Slash Location Gemini
Is Brian ready?
ไบรอันพร้อมยัง ใช่ จอห์น
How do I look?
อ๋อเป็นไงบ้างล่ะ
Oh, that bad, huh?
อ๋อ ก็แย่อยู่นะ
Good morning, Mr.
สวัสดี มิสเตอร์สแลช
Your initial payment. Yeah, I did.
Very good เยี่ยมมาก
To remind you of
ตอนนี้
the delicate nature of our
ทุกๆอย่างคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
Enterprises believes Dr. Simon to be very dangerous and very
ต้องอ๋อ ด็อกเตอร์ไซมอนเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ
Kidnapped his entire staff and stole all of the lab equipment.
อันนี้หัวหน้าเหรอ
Ambitious guy. I'm surprised you didn't involve the feds.
โอ้ ผมเซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ย
Head of our genetic
ดรไซมอน
He had access
เป็นหัวหน้าของหน่วย genetic
genetic materials and our employee
มันเป็นหน่วย ที่
protocols must be conducted
สร้างหรือค้นคว้าอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
I'm sure you understand.
แต่ฉันคิดว่านายคงจะเข้าใจนะ
The extraction protocols.
Extraction Protocol เหรอ
I love it when you corporate types get all technical.
เออ ผมรู้สึกชื่นชอบคุณมากเลยนะเนี่ย
But we strongly
ตัวเอกเราที่ชื่อจอห์นนะมันยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
We have reliable
ถ้า การที่นายจะอยู่หรือจะรอดเนี่ยมันขึ้นอยู่อันนี้เลยนะ
system on a small planet
แล้วก็ถ้าแวดล้อมที่มี
Yeah, no worries.
เล็กๆที่มีชื่อว่า
I'll bag the doc and get him back to you.
อีฟ
In one piece.
ไม่ต้องห่วงนะ
Two, depending on his mood. Good luck, Mr.
โชคดีนะมิสเตอร์สแลช
Trust you're not
ฉันเชื่อใจนายแต่นายอย่าทำให้ฉันผิดหวังอ่ะ
I've been disappointing people my entire life.
ฉันทำให้คนหลายคนผิดหวังมาแล้ว
Why stop now? Sarah, coordinates for Eve, Prime System.
นี่ไงครับอีฟ E Earth Time October วันที่ 3 เดือนธันวาคม
How's it look, Sarah?
เป็นไงบ้างซาร่า
Indicate optimal landing conditions.
สภาพพื้นผิวโอเค
Mining facility. I am unable, however, to
สามารถ ลงจอดได้นะฮะ
scan data.
My stomach's grumbling.
โอ้รู้สึก
Hopefully I make it back in time to drop some chow on the Centaur.
ท้องฉันเริ่ม ปั่นป่วนแล้วแหละฉันหวังว่า
You're assuming this mission will be easy.
I never assume. But yeah, this mission will be easy.
ฉันคิดว่างานน่าจะง่ายนะ ไป เตรียมแล้ว เตรียมพร้อมแล้วไปเลย
And go.
โอ้โห โอ้โห อ๋อ นี่เราต้องเข้าจากนอกอวกาศเลยนะ โอ้โอ้
Radiation levels indicate the ordnance is nuclear class missile.
Missile?
โอ้ย
How come you didn't pick that up on your recon?
นี่มันระดับ nuclear class อ๋อ nuclear class
Serious damage to
อ๋อ มันเหมือนเป็น
system and life support.
จรวดนำวิถีนะ
Sequence immediately.
อ๋อ เราต้องลงจอดให้ดีๆนะ คือเราโดนสอยร่วงนั่นเองนะฮะ เมื่อกี้ผมก็งงๆอยู่อะไรวะ อ๋อ สรุปโดนสอยร่วง โอเคฮะ
Damn it. That didn't go well.
บ่ายเอ้ย
John, are you there?
จอห์นคุณอยู่ไหนอ่ะ
The module's destroyed.
เอ้ย คุณเป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอก
Anything up on your scanners yet?
I still cannot initiate scanning sequence.
ฉันคิดว่า
Which means the good doctors.
ไม่มีใครมาแจมนะ
Yes,
ไม่มีใครมาแจมสัญญาณเลย นะ
also an excellent indicator.
Sarah, was that sarcasm?
ซาร่า มันคืออะไร
No, I will attempt to locate alternate frequencies.
ซา กัสเหรอ ไม่
Sarah out.
เอ้า ซาร่าเอา อ๋อ ซาร่าไปละ left right right bottom right your corner and intellect object process control panel near laser โอเคฮะ ตอนนี้เราไม่ จอห์นเขาไม่รู้นะ มิสเตอร์สแลช ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ อ๋อ กดที่ไอคอนนะ เพื่อเป็นการปลดล็อกพวกนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็รูปปั้นใคร เอ้ย นี่มันเหมือนโลกเลยนะ มีรูปปั้นคนด้วย พ่อตุงด้วยอีก Try out location and block ตรงนี้ล็อกนะฮะ ไปไม่ได้ โอเค เราต้องเดินดูรอบๆกันนะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ไง อ๋อ กล่องกระสุนนะฮะ Shoot and cover โอเค เรา cover ได้นะเกมนี้ เดี๋ยวได้ cover ไงวะ เนี่ย cover ฮะ You can keep cover by more player multiple shoot possible โอเคฮะ position ถ้าเราจะออกจาก กำแพงก็ กดถอยหลังนะอย่างเงี้ย โอเค อันนี้มันให้เรายิงข้างบนนะ โอ้โห นึกว่าจะลุกพรวดยิงเลยนะฮะอันนี้มันต้องค่อยๆยิงอีก โอเค เดี๋ยวขอมาเก็บลูกกระสุนให้เต็มแม็กกันนะ โอเค เต็มยังวะโอเคครับเต็มแล้ว มันน่าจะสนุกนะโอเค น่าจะสนุกครับนี่ไปยังรอไปแล้ว กิ้งหลุนหลุน มีใครไหมเอ่ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย อายา cover เฮ้ย cover ดิ cover โอเคฮะ รู้สึกจะตายยากนะ โอ้โหอึดชิป เอายิงมาดิเอา โอเคกำแพงมันแตกได้กำแพงมันแตกได้โอเค จะไฟอ่ะ คิดจะไฟกับ มิสเตอร์จอห์นสแลนเนี่ยคิดผิดเปล่า นะฮะ โอเคอันนี้อะไรอ่ะไปดูก่อน
What the hell are these things? Sarah, I'm uploading a tissue sample through Combine.
นี่คืออะไรวะเนี่ ย เดี๋ยวฉันจะ
Roger that.
อัปเดต ส่งตัวอย่างเนื้อเยื่อไปให้นะฮะแบบไปตรวจสอบว่ามันคือตัวอะไรนั่นเองนะ ซึ่งคนก็ไม่ใช่นะ ประตูเปิดแล้ว โอเค ขึ้นลิฟต์เหรอ ชืบชาบ ใช้ได้นะเกมนี้
You now.
จอตอนนี้คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
Any news?
บนลิฟต์อ่ะ
Frequencies are
มีอะไรใหม่ไหม
6 military grade. Deciphering the break code will be very difficult.
Well, we don't have much time.
อ๋อเป็นสายพันธุ์ที่ยากนะตอน นี้
I will commence decoding sequence.
พระเอกก็บอกว่ารู้สึกว่า
Posted.
แปลไม่ทันนะพูดบางทีก็พูดเร็วไปโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหอึดด้วยนะ โอ้แล้วกล่องนี้มันไม่แตกแล้วปัญหา เอามา cover นี่มันก็เสร็จดิ อ้าวหูอึดว่ะนี่อึดว่ะ เอาดิแลกเลือด reload ไปครับ โอเค ถังโอเคเฮ้ย cover ก่อน เก็บนี่ก่อนนะยิงง่ายกว่า อ้าวโหศพบั๊กเลย ไอ้สารชั่ว ตายยังเนี่ยโอ้โหอึดเอ้ย โอเคยิงดักหัวแตกแต่ไม่ตายฮะ โอเค Reload magazine ถีบประตูเข้าไปหนึ่งทีครับ โอ้ โอ้ย รู้สึกว่ายังไม่เห็นนะ โอ้ยมาสองตัวเราต้องเก็บตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็หลบมา เอา cover เข้าด้านนี้ไม่ได้ด้วย มาไปแล้ว cover หลบนี่ฮะ ยิงไอ้นี่ก่อน โอเคมุมเปิดโดนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหุ่นยนต์โอ้โห ป้อมม้ารอหันไปทางนู้นลุก ป้อมม้าหัน ครบ รอป้อมไปฮะ แล้วก็ครบโอเคหนึ่งดอกเฮ้ยครบ โอ้ย หลบ โอเค เปลี่ยนที่โคบเปลี่ยนที่โคบบ้างจังหวะนี้ต้องเปลี่ยนที่โคบก่อน เฮ้ย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไอ้สารชั่ว โอเคเฮ้ยจะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้ว โอ้โหยังไม่บึ้มอีก โอ้แม็กจะหมดเพราะมันแล้วนะ โอเคบึ้ม ว้า สารชั่ว โอเคไป อันนี้ รู้สึกว่ามันยังไม่หมดนะฮะ มันถึงแม่เราไปต่อ หมดยัง อ๋อแฮกฮะต้องแฮก นี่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 เรียบร้อย ความจำไวดั่งแสงอะขอบอก เรื่องจำขอให้บอกโอเคฮะรู้สึก แม็กเกมนี้จะให้พอสมควรนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมิสเตอร์จอห์นสแลช อย่าทำให้หัวหน้านายผิดหวังนะมิสเตอร์ไบรอัน โอเคโอเคโอ้โหอึดว่ะ เฮ้ยตัวนี้ตัวระเบิดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอ้ย โอ้โหเกือบตายฮะ แม็กมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย เอาแค่อ้าวยิงไม่โดนอีก โอเคโอเคยิงไปยิงไปยิงไปโอ้ไม่ตายโอ้โห ไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะ เดินกาดเลยหมั่นไส้ หมดยังวะ โอ้สะใจเอาเรื่องนะเกมนี้ ไปเข้าประตู Door unlock โอเครู้สึกจะยาวไกล โอ้โห โอ้ รู้สึกอันนี้มันจะแตกได้เลยนะเดี๋ยว นี่ไงปัญหาแล้วปัญหาแล้ว ปัญหาแล้ว เลือด regen นี่เลือด regen เดินกาดแบบ เดินกาดแบบแลมโบ้ แม็กจะหมดเอานะฮะปัญหา เอาเก็บหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัวนะ เอาหลบมานี่ก็ตายดิ เอ้ย ไอ้ยา cover โอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง เฮ้ยเห็นถังไหมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ไม่มันหายไปทางนู้นก่อนนะ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ผมว่าคุณก็เห็นโอ้โห โอเคเดี๋ยวรอให้มันเผลอนะแล้วค่อยยิง เผลอแล้วก็ยิง แล้วก็ครบโอเคฮะ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ ด้วยความเสียเวลา เอายิง จะพังแล้วจะพังแล้ว เครื่องเอ๋อแล้วเครื่องเอ๋อแล้ว เอ๋อแล้ว เอ๋อแล้วก็ปื้มเอ๋อแล้วก็บื้มนี่ฮะเตรียมตัวรับมือมาดี โอเครู้สึกหนทางจะยาวไกล โอเค Armor Repair ไป อ๋อโอ้โห โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องฮะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องกอง ไม่แตกแน่นอน โอเคฮะแล้วก็ยิง ประสาทสัมผัสไวยังนะมึง อ๋อผมจับได้แล้วพอมันหยุดยิงไปพอมันจะยิงมันจะมีเสียงแกกๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะดีเลย์สักพักหนึ่งนะ แล้วก็สอย โอเค รู้เชิงแล้วรู้เชิง แล้วก็หลบ โอเคน่าจะ3แม็กฮะถึงจะตาย เรียบร้อย โอเค ลิฟต์มาแล้ว เดินยิงเดินยิงฮะเดินยิง เรามันสายดิบ เพราะมาตัวเดียวจะมาทำไมเนี่ยโอ้ ตรงนั้นไม่น่าจะมีอะไรนะ
John, it is as I suspected.
จอห์น
The cloaking frequencies are randomized. I cannot commence scanning.
ฉันไม่สามารถสแกนได้อ่ะฟังนะ
There must be a jamming tower located somewhere near the facility.
แผน2 ล่ะ
If
ไปที่ Jamming Tower แล้วก็ ไป
I can locate Dr. Simon.
แสดง
Do I have to take the tower?
ไปหาที่อยู่ของดร.ไซ มอนนะฮะ
Jamming strength would point to it being near a large power source.
แล้วก็ไป
Giant
ที่แหล่งเก็บพลังงานอันใหญ่นะฮะ
That's sarcasm, Sarah.
อ๋อมันคือซากัม
I need to give her
โอเค ฉันต้องรีบหน่อยแล้ว ยังไม่รู้ตัว เอาหน่อยต้องเก็บไอ้นี่ก่อนนะ โอ๊ยไม่ตายอีก ไอ้บนมันก็จะล่อเรา ล่อไม่ได้แล้วสิ ไอ้นม โอ้โหย เอ้ยโอ้โหยโอ้โหย โอ้ โอ้ โอ้แตกสอง ไอสาระชั่วอย่ามายิงกู โอเคดับไปหนึ่งครับ เรือตัวข้างบนนี่ก็สอยจังเลยนะ โอเค โอ้ยป้อมยามอ่ะโอ้โหเห็นหัวกูอีก โอ้โหบ้าแล้วบ้าไปแล้ว เช็ด เจ็บ regen ที regen ที regen ที หันไปนู่น แตกป่ะอันนี้แตกป่ะ โอเคอันนี้เป็นเหล็กไม่แตก โอเคอันนี้เป็นเหล็กไม่แตกนะฮะสังเกตเอาไว้มีหลักสังเกตโอเค โอ้โดนหัว หัวโล้นก็อย่างเงี้ยแหละ ผมต้องล่อแล้วต้องล่อซื้อแล้ว ล่อซื้อไปเก็บกระสุนก่อนไม่นั้นไม่ไหว โอเคอยู่อย่างนี้เลยกัน เดี๋ยวมันก็ยิงไม่โดนนะมันโง่ ไม่มีทางโดนขอบอก โอ้ยโดนมาโดนเอาเรื่อง แล้วเครื่องแล้วเครื่องแล้ว เอาดิใครตายก่อนกันแลกกันไปเลย ต้องแลกเลือดฮะ โอเคครับ โอ้โหผ่าน โหอันนี้ตานี้ยาวครับ ตาแรกก็มันแล้วนะฮะ ก็สำหรับตาหน้าฮะ part หน้าจะเป็นไงฮะ ก็ต้อง ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ถ้าอยากให้มี part 2นะฮะ จัดการคอมเมนต์ได้เลยฮะ หรือ จะยังไงก็ได้ครับ ก็ แค่ไลค์คนไลค์คนหนึ่งผมก็มีความสุขแล้วฮะ ก็ วันนี้ฮะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะฮะ See you again ที่ไหนฮะ เจอกันครับผม